เตอร์ครับ อาหารจานเรียกน้ำย่อย ถึงแม้ว่ารสชาติจะดี แต่เตอร์ยังต้องเพิ่มความคิดสร้างสรรค์เข้าไปอีก
ครับเชฟ
ดังนั้นจานนี้เตอร์ได้แก้ไขอะไรกับมันบ้าง
เอาจริงๆผมไม่มั่นใจในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ผมอยากโชว์เทคนิคของญี่ปุ่นมากกว่า
ผมมั่นใจมากว่าผมยกระดับเทคนิคอาหารญี่ปุ่น 6-7 เทคนิคได้ และแต่ละเทคนิคนี้ไม่เหมือนกันเลย
จานนี้เตอร์จะทำอะไรคะ
ผมจะเอาเนื้อนะครับไปหมักกับซอสทาทากิของญี่ปุ่นนะครับย่างบนเตาถ่านให้มันเหมือนไปกินเนื้อย่างที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เอามาชุบกับผงสาหร่ายญี่ปุ่นที่เอาไปคั่วซอสนะครับ demi-glace sauce ตัวผักก็คือจะมีทอดรากบัวชิบอะครับตัวนึ่งจะเอามันญี่ปุ่นไปนึ่งแล้วก็ทำมาเป็น purée ฉีด espuma ครับตัวต้มผมจะเอาหัวไชเท้าญี่ปุ่นเนี่ยไปต้มกับดาชิแล้วก็ทำมาเป็นฟองดองให้เหมือนเป็นอาหารฝรั่งเศสย่างก็คือจะมีเห็ดกับต้นหอมญี่ปุ่นครับ
นั่นหมายความว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ในด้านเทคนิค คิดว่ามากพอไหมคะ
ผมคิดว่ามากพอครับ
เราวัดกันที่รสชาติและความคิดสร้างสรรค์
ครับเชฟ
ขอให้โชคดีค่ะเตอร์
ขอบคุณมากครับ
กังวลเรื่องความคิดสร้างสรรค์แน่นอน ไม่กังวลเรื่องรสชาติ เพราะผมคิดว่ารสชาติผมวางมาค่อนข้างดี
เหลือเวลาอีกเพียง 3 นาทีเท่านั้นนะคะ คุณต้องเริ่มจัดอาหารลงจานแล้ว
ครับเชฟ
โหเตอร์ลนที่สุดเลย แล้วเหลือเวลาน้อยด้วย เป็นห่วงเตอร์มากที่สุดเลย
รู้สึกว่าเฮ้ยเตอร์ต้องเริ่มจัดจานได้แล้วทั้ง3จานที่ต้องจัดมันเป็น main course อะ
เตอร์ครับ จะเขาดาว1
ครับ
นาทีแล้ว คุณยังจัดจานไม่ถึงไหนเลย คุณต้องเร่งแล้วครับ
ครับเชฟ
เวลาจะหมดแล้วกังวลมากๆคือยิ่งมันเป็นรอบชิงแล้วเมนูเราจะธรรมดาไม่ได้
ขอเชิญเตอร์ครับ
ผมเป็นคนเสิร์ฟคนแรกด้วยจิตใจตอนนั้นคือแบบโอ้ยผมคิดว่าจานของผมมันไม่ได้แย่นะจานผมมันอร่อยมันมีกลิ่นอายญี่ปุ่นเลย
เตอร์อธิบายอาหารจานหลักให้เราฟังค่ะ
main course ของผมมันจะเป็นอารมณ์บ้านนอกของญี่ปุ่นก็คืออยู่ฟาร์มจะมีวัวจะมีผักต่างๆเป็น root vegetable แล้วก็ใช้เทคนิคญี่ปุ่นทำผักหมดเลยตัวเนื้อผมไปหมักกับซอสทาทากิญี่ปุ่นแล้วก็เอามาย่างบนเตาถ่านเพื่อได้กลิ่น smoke top ด้วยผงสาหร่ายครับตัวซอสทำขึ้นสต๊อกจากเนื้อวากิวทำเป็น beef jus ครับผัก4ตัวนะครับผมจะทำเทคนิคญี่ปุ่น4แบบก็คือมีนึ่งเป็นมันญี่ปุ่นทำเป็น purée ครับทอดก็คือรากบัวทอดต้มก็คือหัวไชเท้าต้มกับดาชิอีกตัวหนึ่งเป็นเห็ดกับ leek ย่างถ่านข้างๆจะมีซุปล้างปากสุดท้ายครับขึ้นมาเป็นดาชิกับคอมบุครับ
แล้วความคิดสร้างสรรค์ของจานนี้อยู่ที่ไหนคะ
เอาสเต็กเนื้อมาคู่กับเทคนิคญี่ปุ่นหมดเลยครับ
จานนี้คือสเต็กเนื้อด้วยเทคนิคญี่ปุ่น
ใช่ครับ จานนี้มันคือใช้ฝรั่งเศสมาเชื่อมยกระดับวัตถุดิบญี่ปุ่น แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากรรมการคิดเหมือนผมหรือเปล่า
อาหารจานหลักของเตอร์ดิฉันเห็นความเป็นฝรั่งเศสแต่พอกินเข้าไปมันกลับกลายเป็นรสชาติญี่ปุ่น ถึงแม้จะดูง่ายแต่สามารถผสมฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นเข้าไปได้ด้วยกัน เนื้อย่างได้สุกกำลังดีมากรสชาติของเกรวี่รวมทั้งน้ำที่ต้มหัวไชเท้านุ่มนวลกลมกลืน ตัวผักที่เป็นต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยมันให้ความหวานที่เข้ากับเนื้อมันได้อารมณ์ผักย่างของญี่ปุ่นจริงๆล้างปากด้วยซุปซึ่งมีความหอม สำหรับจานนี้ของเตอร์ ดิฉันถูกใจ ทั้งความคิดสร้างสรรค์ง่ายๆที่ปรับมาใช้ และรสชาติที่ลงตัวค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กรรมการเขาเข้าใจว่าผมอยากให้แต่ละจานเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนภูมิใจมากๆเลยครับ
อาหารจานหลักของเตอร์ เนื้อย่างสุกมาพอดีมีรสชาติที่ดี มีหัวไชเท้าต้มรากบัวทอดต้นกระเทียมญี่ปุ่นปิ้งย่างกับเห็ดแล้วก็มันหวานเนี่ย มาเสิร์ฟเข้าคู่กับจานนี้ได้ดี ก็ยังถือว่าเป็นจานที่ใช้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
พอใจกับคอมเมนต์ของกรรมการทุกคนนะความคิดสร้างสรรค์ของผมมันไม่ใช่จุดแข็งของผมแต่ผมมั่นใจรสมือของอาหารของผมแต่ละจาน
เยี่ยมเตอร์
Haley Konya, H group.